Okay, welcome to my classroom again today. Today is on the eighth. Today is on the eighth of September. วันนี้วันที่ แปด เดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ Welcome my student primary four นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ And today we will review เราจะทบทวนนะคะ from the from the last week about the conversation เกี่ยวกับบทสนทนาคำว่า How are you today? How are you today? Okay. ช่อทิพย์ How are you today? ช่อทิพย์ค่ะ How are you today? How are you today? เพนพิชา How are you today? ประภาวรินทร์ How are you today? มุจิรนันท์เปิดไมโครโฟนแล้วก็ตอบคุณครู
I am.
I am I am fine. I am okay หรือ I am good คะ
I I am I
มุจิรนันท์ how I am good. How are you? พิมพิมลพิมพิมลค่ะ How are you? พิมพิมลต้องต้องเปิดไมโครโฟนด้วยนะคะ You need to turn on the microphone, please. How are you เพนพิชา
I am fine.
I am fine. How are you เพนพิชา
I
I am อะไรคะ
am good.
I am good. โอเค ทีนี้การถาม how are you สามารถตอบได้หลายแบบนะคะ I'm fine. I'm okay. I'm good. I'm great. I'm happy หรือ I'm hungry ฉันหิวข้าวแล้วนะคะ And today แล้วก็เรียนเรื่องของการ say goodbye การกล่าวลาด้วยคำว่า bye bye thank you สวัสดีขอบคุณนะคะ ในซิปที่แล้วนะคะ And today วันนี้เรามาเรียนเรื่องของวันนะคะ เรื่องของวันได้แก่อะไรบ้างนะคะ เรื่องของวันได้แก่อย่างเช่น วันนี้วันจันทร์ คุณครูเคยสอนเพลงนักเรียนจำคุณนักเรียนคงยังจำได้นะคะ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday แล้วก็ Sunday นะคะ มันจะมีท่าประกอบเพื่อให้เรานั้นสามารถจำวันทั้งเจ็ดวันได้นะคะ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday แล้วก็ Sunday ถ้าเร็วๆก็ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday อ้าว one more time. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday นะคะ นั่นก็คือวันทั้งเจ็ดวัน วันทั้งเจ็ดวันเมื่อกี้ที่คุณครูพูดไปแล้วมีคำว่าอะไรบ้าง ก็คือวิธีการเขียนเลย นักเรียนจะต้องรู้จักคำว่า day นักเรียนต้องเขียนคำสามสามคำนี้ให้เป็นก่อน D A Y day day แปลว่าวัน สะกดคำนี้ก่อนเลยอันดับแรกเลย เพื่อจะได้ทำให้เรานั้นสามารถจำเรื่องวันได้ง่ายเลยนะคะ ก็คือ D A Y day อ่าช่อทิพย์ลองพูดสิคะ D A Y day
D A Y day.
Yes จำสามคำนี้ได้นะคะคำว่า day มีตัวสะกดแค่สามตัวเลย D A Y day แล้วเรามาฝึกเขียนวันทั้งเจ็ดวันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะหนึ่งวันจันทร์นักเรียนแค่ถ้าเรียนสะกดคำว่า day เป็นนักเรียนแค่สะกดคำว่า M O N M มอม้า O สระอา N นอหนูมออะนอมันแล้วมาต่อด้วยคำว่าอะไร เอาคำว่าอะไรมาใส่ลงไป เอาคำว่า day มาใส่ลงไป อ่านว่ามันอะไร อ่านว่ายังไงคะปภาวรินอ่าน
Monday.
อ่านว่า Monday เห็นไหมคะ นักเรียนจำแค่คำว่า M O N มัน ต่อไป วันที่สองก็คือมาจากคำว่า Tuesday Tuesday มารวมกับคำว่าอะไรเหมือนเดิม มารวมกับคำว่าอะไรคะกรตะวันมารวมกับคำว่าอะไรลูก
A
day ก็อ่านว่าอะไรคะ
A Tuesday.
อะไร Tuesday เห็นไหม ง่ายมากเลย ฉะนั้นเราจำแค่คำว่าอะไรคะคำว่า Tuesday อ่ะต่อไปพอวันพุธ วันพุธยาวหน่อยเลยนักเรียนปิดไมโครโฟนด้วยนะคะ Turn off the microphone, please. มุจิรนันท์สะกดคำนี้ค่ะ วันพุธ spell ค่ะ W
E D N E S.
W E D N E S ตัวนี้อ่านว่า Wednes W คือวอแหวน E สระเอ ตัว D ไม่ออกเสียง แล้วก็ตัว N คือนอหนูวอเอนอ Wednes W E D N E S แล้วเอาอะไรอะไรมาเติม เอาคำว่าอะไรมาเติม เอาคำว่าอะไรมาเติม
Day.
เอาคำว่า day มาเติม ฉะนั้นเราจำแค่คำว่า Wednesday นักเรียน turn off the microphone, please. โอเค จนกว่าคุณครูจะถามนะคะ นักเรียนจะถึงเปิดไมโครโฟนได้นะคะ Wednesday เห็นไหมคะ นักเรียนจำมัน Tuesday แล้วก็ Wednesday ต่อไปวันพฤหัส T H U R S T H U R S อ่านว่าอะไร Thurs Thurs แปลว่าอะไรคะมานิสา Thurs แล้วเอาอะไรมาเติม เอาคำว่าอะไรมาเติม Thurs อะไร
Day.
Thursday
Day.
Thursday เป็นวันอะไรคะ Thursday เป็นวันอะไรลูก
วันพฤหัส
เป็นวันพฤหัส แล้วคำว่า fly วันศุกร์ก็คือ fly F R I fly เอาคำว่า day มาเติม ก็เป็น fly อะไร
Friday. Friday.
Friday
Friday.
ฉะนั้นเราสามารถเห็นไหมเราจำวันเจ็ดวันได้ง่ายมากเลยนะคะ เป็นคำว่า Friday แล้วตัววันเสาร์ก็มาจากคำว่า Saturday Saturn มาจากคำว่า Saturn หรือดาวเสาร์นั่นเองนะคะ Saturn S ซอโซ A สระแอ T ทอทหารซอแอทอ Z T ทอทหาร U R สระเออ Saturn Saturn อะไร
Day.
Saturday สีอะไรคะ
Saturday.
What color is Saturday? วันเสาร์สีอะไรคะ
ม่วง
วันเสาร์สี purple นะคะ อ่า Saturday Saturday อ่ะต่อไปวันสุดท้าย S U N sun sun มาแปลว่าอะไร sun แปลว่าวันอะไร แปลว่าดวงอะไร
วันอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ฉะนั้นเอาอะไรมาเติม เอาคำว่าเติมมา day มาเติมคำว่าอยู่หลัง sun sun ดวงอาทิตย์ ฉะนั้น Sunday วันอะไรเอ่ย
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์สีอะไรลูก วันอาทิตย์สี
สีแดง
สีแดงเห็นไหม ฉะนั้นง่ายมาก ๆ เลย อ่ะทีนี้เด็กๆดูนะคะ ฉะนั้นเราได้วันเจ็ดวันแล้ว ก็คือเริ่มจากคำว่า day ก่อน D A Y day เป็น Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday ให้เด็กจำหนึ่งวันเลยให้จำวันเกิดของตัวเองนะคะ วันเกิดของตัวเองให้จำวันเกิดของตัวเอง อ้าวฟังครูอีกรอบหนึ่ง Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัส Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ and Sunday วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อ่ะ จำได้แค่ Sunday เหรอ Sunday วันอาทิตย์ อ้าวกรตะวัน What can you remember? จำวันอะไรได้ จำวันอะไรได้ เป็นพิชาจำวันอะไรได้ Sunday, how do you spell Sunday? สะกดยังไงคะ เป็นพิชา ช่อทิพย์ Sunday สะกดยังไงคะ มุจิรนันท์ how do you spell Sunday? สะกดยังไงคะ เอากรตะวันสะกดยังไง Sunday อ่ะใครจำได้
S U S U N
S U N แล้วก็มีคำว่าอะไรข้างหลังสามตัว D A Y Sunday very good อ่ะต่อไปคำที่สะกดง่ายอีกตัวหนึ่งก็คือคำว่า
A
Friday F R I fly แล้วก็ D A Y อ่าเดี๋ยวใครจำได้ยกมือให้ครูเรียกชื่อก่อนตอบอ่ะยกมือค่ะ ใครจำคำว่า Friday ได้ยกมือเลย เอาจำไม่ได้เลยเหรอ Raise your hand มุจิรนันท์ how do you spell Friday?
F F
F อะไร
L I
F R I
F
one more time F R I ไม่ต้องเขินค่ะ ไม่ เป็นไร
D A Y
F R I D A Y very good อ่ะต่อไป ขออีกวันหนึ่ง ขอเป็นวันวันจันทร์ มัน M มอม้า O สระอะ N นอหนู Monday Monday Who can remember? Please raise your hand. ใครจำได้ยกมือขึ้น Raise your hand. อาปภาวริน Monday, how do you spell Monday? มานิสา how do you spell Monday? มานิสา มานิสา
M O N D A Y Monday วันจันทร์
Very good. M O N D A Y Monday วันจันทร์ ฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเรานั้นจำคำว่า day ได้ เราก็สามารถเขียนวันได้ง่าย ๆเลย โอเค เดี๋ยวเด็ก ๆ ไม่ต้องไม่ต้องเปิดไมโครโฟนนะคะ เอาทำมือตามคุณครูแล้วก็พูดไปด้วย ไม่ต้องเปิดไมโครโฟน Monday Tuesday ทำท่าด้วยค่ะ
มันด
Wednesday
ี
Thursday Friday Saturday Sunday เอา one more time one two three Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday ธัญกร very good ธัญกรอยู่แก้มป่องเลย one two three Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday สิทธิกร very good ต่อไป เดี๋ยวคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ แบบฝึกหัดก็คือนักเรียนจะต้องเติมคำในช่องว่างด้วยวันทั้ง เจ็ด วันให้ถูกต้อง แต่ก่อนที่จะไปเติมมาดูคำศัพท์ก่อนคำว่า last L A S T last แปลว่า L คือลอลิง ใช่ไหมนักเรียนจำได้ไหมคะ A สระอา S คือสอเสือ T คือตัวทหารไม่ออกเสียงอ่านว่า last แปลว่าวันสุดท้าย แปลว่าสุดท้าย ท้ายสุด ต่อไปคำว่า first F I R S T F คือ for fun F คือ for fun A สระ A for เอสอ first ทอทหารการัน first แปลว่า แรก อ่ะมีคำศัพท์สองตัวก็คือคำว่า first กับคำว่า last แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง C L O S E C ก็คือคอควาย L คือลอลิง S คือสอเสือ close แปลว่า ปิดค่ะ อ่ามีคำศัพท์สามคำสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ มีคำว่า last มีคำว่า first แล้วก็มีคำว่า close นะคะอ้าวคำถามข้อที่หนึ่งเติมคำในช่องว่างด้วยวันให้ถูกต้อง นักเรียนจำไว้นะคะ การเขียนวัน ไม่ว่าอยู่ส่วนไหนของประโยค ตัวอักษรตัวแรกจะต้องเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่เสมอทุกครั้งเลยคำว่าวันทั้งเจ็ดวัน ไม่ว่าอยู่ส่วนไหนของประโยคจะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่เสมอเอาดูอ่าคำถามที่หนึ่ง my birthday my birthday แปลว่าวันเกิดของฉันเป็นวันอะไร ไม่เหมือนกันในแต่ละคนนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันเกิดของตัวเองคำถามที่สอง the first day is on the first day แปลว่าวันแรกของสัปดาห์ อยู่เป็นวันอะไร number three the last day is on วันสุดท้ายคือวันอะไร วันสุดท้ายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ the school close on ถ้าโรงเรียนเปิดปกติ โรงเรียนจะ close จะปิดวันอะไรกับวันอะไร ข้อสุดท้ายค่ะ วันศุกร์ภาษาอังกฤษเขียนว่าอย่างไร โอเค เดี๋ยวคุณครูจะส่งแบบฝึกไปให้ในไลน์นะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจยังไม่ต้องจดนะคะ นักเรียนยังไม่ต้องจดเดี๋ยว คุณครูจะส่งแบบฝึกไปในไลน์แล้วนักเรียนจดลงไปในสมุด แล้วก็เขียนแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งคุณครูนะคะ นักเรียนไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวล and then thank you for join the classroom today นะคะ